มีคนเป็นล้านต้องหยุดตัวเอง ยอมพ่ายแพ้และทิ้งฝันไป ไปไม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาแล้วค่ะสีสันวันใหม่วันที่2นะคะเป็นวันที่2ของน้องๆที่มาอบรมนะคะ วันนี้นักจากรายการรุ่นจิ๋วของเรานะคะจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศจากโรงแรม My House มาเป็นสตูดิโอช่องททบ5/1นะคะซึ่งน้องๆนะคะจะจำลองสถานที่ว่าที่นี่เป็นพื้นที่จริง รวมถึงเราต้องสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับน้องๆมากๆดูน้องๆแต่ละคนนะคะ ต้องเก็บเกี่ยวความรู้รวมถึงประสบการณ์จากพี่ๆทีมงานททบ5รวมถึงพี่ๆทีมงานจากรายการดอกไม้หลากสีของเราที่จะมามอบความรู้ในวันนี้ค่ะ บรรยากาศน้องๆนะคะ จะฝึกฝนมุ่งมั่นตั้งใจจะเป็นยังไงนะนี่ดูจากข้างหลังของมัดค่ะ เรามาชมพร้อม ๆ กันค่ะ
แนะนำชื่อ นะคะ
เข้าสู่วันที่ 2 ของการอบรมการเป็นผู้ประกาศและนักจัดรายการเยาวชนรุ่นที่ 1 แล้วล่ะค่ะ น้องๆ จะต้องเปลี่ยนบรรยากาศจากห้องแอร์เย็นๆในโรงแรม มาที่ค่ายสิรินธรซึ่งเป็นสถานที่น้องๆ ทุกคนจะต้องฝึกภาคปฏิบัติกับเครื่องมือ และเจ้าหน้าที่จากททบ 5 รวมไปถึงทีมงานจากรายการดอกไม้หลากสี ไม่ว่าจะเป็นพี่ปลาณัฐมนพี่ปลายาปรวี พี่ขวัญ ชัยนะ รวมถึงมัดเองค่ะ งานนี้น้องๆ จะต้องเจอกับอะไรบ้าง และทุกคนมีความสนใจมากน้อยแค่ไหน ต้องร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ แล้วล่ะค่ะ
รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ว่าได้มาเข้าค่ายอบรมครั้งนี้ เพราะว่าคนอื่นๆนี่อาจจะไม่ได้มีโอกาสดีๆ เหมือนกับหนูที่ว่าได้มาดูประสบการณ์การทำงานจริง ๆ ของพี่ๆนะคะ ว่าพี่เขาทำงานหนักขนาดไหน แล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราทำงานอย่างมีความสุขมันก็แบบสนุกค่ะ กับงานถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากขนาดไหนก็ตามค่ะ พี่เขาใจดีมากๆเลยค่ะ ก็ได้แบบแนะแนวความรู้ว่าวิธีการ ทำต้องมีบุคลิกยังไง การพูดยังไงค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาอบรมโครงการนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าได้รับประสบการณ์หลายอย่างนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ อย่างผมที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ ก็สามารถแนะนำรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องที่เป็นฝ่ายใช้กล้องนะครับ ให้เขามีประสบการณ์หรือความรู้เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าไปแนะประสบการณ์สำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสมาเหมือนกับผมหรือว่าเพื่อนๆในค่ายนะครับ ให้มีความรู้ได้ครับ อย่างผมมีความรู้ด้านการใช้กล้องใช่ไหมครับ ผมก็สามารถแนะนำผู้ที่สนใจได้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าภูมิใจนะครับ ที่อาจารย์ให้ โอกาสผมได้มาค่ายนี้นะครับ ครับ
น้องๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกาศ พิธีกรภาคสนาม ตลอดจนเทคนิคต่างๆ จากเจ้าหน้าที่ททบ 5 ของเรา และที่สำคัญพี่ๆ ทุกคนตั้งใจที่จะมอบความรู้และประสบการณ์ให้กับน้องๆ ผู้เข้ารับการอบรมอย่างไม่ยอมเสียดายวิชากันเลยล่ะค่ะ สงสัยน้องๆ คงจะต้องชอบมาก เพราะดูแต่ละคนแล้วไม่ยอมละสายตาไปจากวิทยากรของเรากันเลย
กล้องมีหน้าที่เพื่ออะไร ก็คือไปผลิตซอส ที่จะมาป้อนให้กับมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า footage พอ footage ได้มาปุ๊บก็จะมา capture ลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์
นะคะก็สำหรับโครงการครั้งนี้นะคะก็คือโครงการฝึกอบรมนักประกาศข่าวและดีเจเยาวชนนะคะซึ่งโครงการนี้ได้ ทางศูนย์ ประชาสัมพันธ์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะคะได้หยิบยื่นนะคะโอกาส ในการที่มาอบรมในครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นะคะ ซึ่งสำหรับตัวหนูเองก็ถือว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์การ เป็นนักจัดรายการนะคะก็เมื่อได้มาทำจริงๆก็ถือว่าตัวเองประสบผลสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะแต่ก็อยากคิดว่า ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถเข้ามาอยู่ณที่นี้ที่ตัวหนูเองได้มาอยู่นะคะก็อยากเชิญชวนนะคะถ้ามีอบรมหรือมีโครงการอย่างนี้อีกนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรีบเข้ามานะคะเพื่ออนาคตนะคะเผื่อว่าเราอาจจะเป็นนักจัดวิทยุนะคะนักดีเจนะคะขอบคุณค่ะ
มีคนเป็นล้านต้องหยุดตัวเองยอมพ่ายแพ้แล้วทิ้งฝันไป ไปไม่ถึงฝันอันยิ่งใหญ่
นอกจากนี้น้องๆ ยังได้ฝึกการเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยค่ะ โดยมีดีเจเสียงหล่อผู้มากประสบการณ์ของเรา นั่นก็คือดีเจไข่นุ้ยของเรา รับรองค่ะ ทุกคนจะได้รับความรู้ที่เป็นเนื้อเนื้อแน่นอน เชื่อว่าในอนาคตจะมีดีเจหน้าใหม่เกิดขึ้นอีกมากมาย และช่วยกันสืบสานและร่วมกันเป็นกระบอกเสียงให้กับพื้นที่ของเราได้แน่นอนค่ะ
ทานโตวัฒนวิทย์ค่ะ
ม
ม.3ค่ะ
มสาม
จ้ะ
ตอนนี้คิดไว้ว่าในอนาคตอยากจะเรียนเป็น
พยาบาล
อ๋อเป็นพยาบาลทำไมถึงอยากเป็นพยาบาล
ค่ะ ก็ความฝันนะคะ
ครับ
ค่ะอยากเป็นพยาบาลเห็นเขาใส่ชุดแล้วมันดูน่ารัก
ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฝันทนเธอจะมีวันที่
นกลายเป็นจริง
คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาไม่เคยได้มีโอกาสได้มาคือมาพูดออกอากาศอย่างนี้ค่ะมาพูดใส่วิทยุหรือออกอากาศอย่างนี้ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่เหมือนเป็นประสบการณ์ทองอะค่ะที่เราควรที่จะไขว่คว้าเอาไว้ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสหรือเราได้รับโอกาสจากใคร หรือใครยื่นโอกาสมาให้เราเนี่ยควรที่จะรีบคว้านะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น อะไรแล้วมันเป็นความชอบของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมาก เห็นมาเห็นของจริงมาเห็น เฮ้ยเขาพูดกับใครวะอ๋อพูดกับผู้ชมโอ้โหแล้วพูดกับกี่คนเนี่ย เราก็ไม่รู้ฮะว่า จะทำตัวยังไงจะทำไงให้คนชอบให้คนฟังแบบว่าไม่บงไม่เบื่อ อะฮะ ถ้า เอ่อ ถ้าเสร็จอย่างนี้ไปอ่ะผมว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยการสื่อข่าวการสื่อสารกับคนเนี่ย มันต้องใช้ปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เขาสอนมาเยอะแยะ มากมากมาย จะพูดยังไงให้คนเขารักคนเขาชอบ คนเขา มีความรู้สึกดีๆ ร้องไห้จะพูดยังไงให้ร้องไห้ให้เสียใจ พูดยังไงให้เขาคืนดีกับเราอะไรประมาณนั้นนะฮะ อยากจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ มาฝึกด้วยกัน มาฝึกเป็นดีเจมาฝึก ทักษะการพูดคุยกับคนรอบข้าง ไม่คนรอบข้างหรอกคน ทั่วๆไป พูดยังไงให้เขารักเราพูดอะไรให้เขาชอบเรา การสื่อสารการสื่อสารยังไงให้ตรงไปตรงมา การ เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ครับผม
ครับก็วันนี้ที่ผ่านมาก็เห็นน้องๆนะครับมีความตั้งใจในการที่จะ เป็นผู้ประกาศข่าว ก็ผมก็ดีใจนะครับว่าอนาคตเนี่ยก็จะมีคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นมา มากมาย เพื่อที่ในวงการผู้สื่อข่าวเนี่ยของเราก็จะมีการพัฒนาในวงการนี้ให้มากขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
นับเป็นบันไดขั้นแรกสำหรับน้องๆเยาวชนผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ กับเส้นทางของการเป็นผู้ประกาศข่าวและนักจัดรายการวิทยุ ที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้หยิบยื่นโอกาสให้ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ทุกคนก็มีความสุข และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆในพื้นที่ แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบ รวมทั้งรายงานเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในฐานะนักข่าวพลเมืองไปสู่การรับรู้สาธารณะ ซึ่งจะส่งผลให้สามารถลดความตื่นตระหนก ความหวาดระแวง และเสริมสร้างภาพพจน์ที่ดีของพื้นที่ให้กลับคืนสู่ความสันติสุขร่วมกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะกับภาพบรรยากาศของการฝึกอบรมเยาวชนนะคะการเป็นดีเจและก็การเป็นผู้ประกาศข่าวใน 2 วัน 1 คืนที่จัดโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ซึ่งศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าของเราได้รับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยค่ะ เห็นได้ไหมคะว่าน้องๆ เยาวชนของเราจะมุ่งมั่นและก็เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ในวันนี้ เชื่อว่านอกจากความรู้น้องๆได้รับแล้วนะคะ น้องๆยังได้มีโอกาสมากกว่าน้องๆในพื้นที่อื่นด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะมันก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆนะคะ ที่มอบและก็ให้ความสะดวกในการฝึกอบรมครั้งนี้ค่ะ สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายสิรินธร FM 93.5 เมกะเฮิรตซ์และสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าค่ะ และที่สำคัญค่ะ น้องๆเยาวชนด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะสีสันวันใหม่วันนี้หมดลงแล้วมัดและทีมงานรวมถึงน้องๆเยาวชนนะคะ ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ เย้
มีคนเป็นล้าน